ว้ายทุกคนคือ Naraka Bladepoint นางปล่อยคลิป new hero ใหม่แล้วค่ะน้องแลนนี่ที่ปล่อยน้องแลนนี่มาให้ดูแล้ววิเดี๋ยวดูไปพร้อมกันดีกว่าค่ะทุกคนว่าจะเป็นยังไงน้องดูน่ารักมากอ่ะคือแบบภาพปกคือน้องดูน่ารักเวอร์ให้ feel คุรุมิไหมซูจิมิคาโดคุรุมิไปดูกันดีกว่าค่ะทุกคนเริ่ม Oh my god Oh my god Oh my god อุ้ยสวยอ่ะแอนิเมชันนารากะคือทำดีตลอดเลย
Gather round, one and all, for a wonder like none other.
อุ้ย feel แบบ feel เหมือน ของฉากแบบเฟอร์เรียเฉินเลยอ่ะ เอ๊ะ อันนี้น้องอันนี้คือน้องใช่ไหมแลนนี่ น่ารักมาก อะไรดีนะ
Ah, we have an audience.
หน้าตาคล้ายเฟอร์เรียเฉินมาก ใคร ที่เคยดู PV เฟอร์เรียเฉินอะ
Behold my talents
คือแบบ
passed down for millennia.
เขาเรียกว่าอะไรนะ
Watch closely now.
makeup makeup คล้ายๆแบบเฟอร์เรียเฉิน แล้วมีเต่ามาด้วยค่ะมีชีเต่าโผล่มาด้วย ชีเต่าคือใส่ชุดนี้แล้วคือแมน มาก
Criminal spotted ahead.
หญิงเท่สุดๆอุ้ยยังไง อันนี้คือชุดอะไรชุดปกติน้องหรออาจจะเป็นชุดทองให้ซื้อหรือเปล่าทุกค น
Apologies, that's all for today.
น่ารัก นะ
May we meet again.
อุ้ยผีเสื้อ จะมี skill เกี่ยวกับผีเสื้อไหม จะมี skill ผีเสื้อหรือเปล่า คือถ้ามีก็เลิศนะว่าบาป หนีหรอหนี feel แบบดูแบบขี้ซนเนาะดูดื้อ ว้ายนี่ไง อะไรคะเตะอะไรอะ ว้าย น้องโจมตีเหรอน้องไปใส่โจมตีเบอร์ ระเบิดแน่เลยระเบิดเนี่ยให้ feel เฟอร์เรียเฉินมา feel ใช้ระเบิดใช้อะไรแบบพูดอย่างเงี้ยแต่น้องน่ารักอ่ะเต่าเหรอว้ายสู้กับเต่า
Case closed. <laughs> Maybe we could just talk this over.
กระโดดทำ feel สู้สู้กันสู้สู้ว้ายและนี่คือการแสดงค่ะจบแล้วการแสดง ยังไม่จบยังไม่จบอ่ะกินซาลาเปาหนึ่ง แล้วชีต่อคือจ่ายเงินให้ด้วยค่ะ คือเลิศ ดื้อมากน้องดูดื้อมากแหละนี่
Take a breather, would you?
หนูลูก อ๋อ ว้าย คือเหมือนอีกตัวหนึ่งในแบบในมาเวลเลยอะที่ชีสามารถเปลี่ยนอะไรได้ต่างๆอะ จำชื่อไม่ได้ ให้กลางโลกค่ะเต่ากลางโลกค่ะ เตะเวอร์ skill บูมากอะ skill แลนนี่คือบูมากเลยตอนนี้
Just call it a day.
เมื่อกี้มีสัญลักษณ์เต่าอยู่นะคะเมื่อกี้มีสัญลักษณ์เต่าอยู่นะคะเมื่อกี้
哎，那个大活人上了哪处？
ไม่แล้วนกที่อยู่กับน้องแลนนี่คืออะไร วาย
You ever heard of work-life balance?
น้องดูใช้มายากลเนาะ feel มายากลเวอร์ยังไงคะลูก
See ya!
จบแล้ว แอนิเมชันทำดีตลอดเลยนารากะ คือทำภาพยนตร์ใหม่สักหนึ่งสักเรื่องหนึ่ง ว้าชุดแดงแน่ ชุดแดงน้องแน่นอน ชุด Gacha ใหม่แน่นอนชุดน้อง oh my god แล้วผมขาวมาเชีย คือรถไปปะ นะคะ เปิดตัว Gacha ใหม่ไปด้วยนะดูออก skin น้องมาแน่ตรุษจีนนี้ นี่ อุ้ย skill ใช้ตอนดนตรีได้ใช่ไหม F ใช้ตอนดนตรีได้ค่ะทุกคน อุ้ยรถอ่ะ อุ้ยรถมาก อุ้ยดูป่วนมาก อะไรอ่ะ อุ้ยรถอ่ะซีซีด้วยอู้ damage ด้วยนะคะอันนี้ ulti ใช่ไหมเมื่อกี้ ulti อุ้ยล่องหนด้วยว่ะนี่อันนี้น่าจะใช้ตอนดนตรีได้ นี่ไง can be used under attack ใช้ตอนดนตรีได้นะคะทุกคน skill F คือควรมีทุกตัวควรมีถูกต้องละ เออรถ เอาแปลงร่างเป็นอะไรอ่ะ อุ้ยเอาตูดชน คือรถเวอร์ อุ้ยรถมากขี่ผม อุ้ยเด้ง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  ปึ้ง แล้วก็ปึ้ง damage อุ้ยรถมาก น้องป่วนมาก นี่ว่า skill น้องป่วนอะฟาด โอ้โห ปวดมาก เรานั่งพรมเวอร์อลาดินสาว <laughs> ไม่เป็นจัสมินนะ เป็นอลาดินสาว เออ เตะ ปึ้ง อุ้ยโลดา อันนี้ ตึ้งปลาใส่เตะ โอ้วิ ป่วนมากฉันว่าหน้าลำไยอ่ะ ตอนนี้หน้าลำไย แต่ต้องดูตอนสู้จริงอีกทีนะว่าแบบมันจะลำไยจริงหรือเปล่า อุ้ยบินเข้าไปหาตัวทองด้วยนะคะ ตัวทองด้วยรถเวอร์ เนี่ยป่วนมากซีซีป่วนมาก แต่ก็ไม่รู้ว่ามันสามารถชาร์จฟ้าแบบเพื่อหลบได้หรือเปล่า อาจจะ shift หลบได้ชาร์จฟ้าหลบได้หรือเปล่า อุลโลดานะน้องตัวทองด้วยนะคะ ตอนน้องใช้เมื่อกี้ ยูเวอร์ แต่น้องสร้างพรมเก่งมาก บิงก็ได้นะคะ skill บิงก็ได้ เนี่ยเป็นผีเสื้อจริงๆนะเมื่อกี้เป็นผีเสื้อ skill มีความผีเสื้อหน่อยๆ <laughs> เป็นผีเนาะผีผ้าเหรอ ปึ้ง อีดอกแล้วนะ ชอบความเลิศตรงนี้อ๋อนี่ไงมันมีหลอด3หลอดตรงนี้ อ๋อปลาได้3ครั้งเหรอพุ่งพุ่งผีพุ่งใต้ ตึ้งปลา เหลืออีกรอบนึงเหลืออีกรอบนึงอุ้ย skill น้องเลิศมาก เอาดีๆอ่ะปลาหมดอ่ะลงล่างนี่ไงโลดอ่ะ นี่ว่าน้องเล่นสนุกน้องเล่นสนุกเชื่อฉันน้องเล่นสนุก ดูโคตรจะซีซีเลยอ่ะ ถ้าซีซีเยอะขนาดนี้นี่ว่า damage อาจจะไม่จึ้งนะ ต้องรอดูนะ คือรอดูฉ่ำตอนนี้คืออยากเล่นละอยากเล่นละ อันนี้ชุดน้องรู้สึกว่าชุดน้องในแอนิเมชันจะสวยกว่าไหม อันนี้ดูธรรมดาไปอ่ะ เนี่ยอยู่อย่างเงี้ยโลดจบแล้วหรอจบแล้วค่ะทุกคน จะบอกว่าน้องน่ารักมากน้องน่ารักมากแล้ว skill น้องก็คือมีความป่วนมาก น้องน่ารักจริงนะแต่ skill คือป่วนมากอะเอาดีๆปะ เนี่ยคือแบบป่วนสุดๆนะ F ถอยหลังได้แล้ว damage ก็ได้ก็จึ้งอะ ดูโคตรจะป่วน ปึ้ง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  คือกด ulti เราไปให้ไปกดใช้แบบที่ตุ่ม F หรอ เนี่ยจริงด้วยกด ulti ปุ๊บแล้วให้กด F เพื่อใช้งานอะไรอย่างงี้ feel คือโลดอะ ชอบมากเลยอะชอบมากเลยอะ ดีเวอร์ <laughs> แต่ชอบตอนที่มันปวดเลยอะท่านี้คือตลกมากน้องแกงกิเดสกามากท่านี้เอาตูดไปชนพุ่งแล้วเอาตูดไปชนนี่แน่ตัวม่วงนะคะตัวม่วงด้วย อันนี้ขึ้นพรมขึ้นพรมนั่งพรมแล้วก็แบบมีอะไรกระดิ่งกุ้งกิ้งหล่อชน แล้วก็ปาใส่แมทหนึ่งเตะใส่ตึ้งระเบิดตุ้ม เด้งไปเด้งมา feel ขัดจังหวะแกล้งแอบแอบ ขัดจังหวะแกล้งแอบแอบอะไรอ่ะ knock back and recovery effect ด้วยฮิวได้ด้วยเหรอ เลิศเวอร์ เตะได้3 ครั้งนะ คือมันรอดอ่ะทุกคนมันรอดมาก ดูดิ ซีซีสนาน แต่สนั่นจริงมะ เออ ตะกร้อ ตะกร้อปะ คือเหมือนตะกร้ออยู่นะถ้าใช้หรือมันเป็นตะกร้อวะ สาวตะกร้อเหรอเนี่ย เราเป็นสาวตะกร้อเหรอ งง ปวดมาก แต่นี่ว่านะถ้ามันแบบซีซีแบบเมื่อกี้จ่าแล้วมันหลบไปได้อันนี้คือปวดมากแต่ถ้ามันสามารถชาร์จฟ้าได้แล้วก็ชิปหลบได้นะก็คือตุ๊บนะคะ แกงน้อง เนี่ยนะคือรถมากกับนั่งพรมอ่ะ สรุปฉันได้บินสัมก็คือมาบินสู้กับอีสีลานะคะบินสู้กับสีลากับอีนกเวอร์มาค่ะใครบินจึ้งกว่า หลบแล้วชิปดับบินได้เวอร์ สีลาพยายามสี่ช่ำแต่ไม่เป็นไรเวอร์ โลดอ่ะเดี๋ยวนะมันไอ้นี่ได้ปะ ขอดูใหม่สิ ตอนซุกหนีซุกหนี นี่ฮิวน้อง recovery ด้วยนะคะทุกคน น้องมีความน้องฮิวตัวเองได้ด้วยนะคะแต่เหมือนจะฮิวไม่แรงไหมไหนดูซิ ในหนูโรค อันน่ะเนี่ยน้องฮิวเอ๊ะ ไงคะลูกไหนโดน damage ให้แม่หน่อยโดน damage ให้แม่ดูหน่อย ยังไง เจ็บเจ็บเจ็บเนี่ยปาบอลไปแล้วฮิวปาบอลไปแล้วฮิว นี่เห็นปะโดนจีจีจีปาเตะบอลไปเตะบอลไปฮิว ฮิวเบาฮิวเบาอยู่นะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวรอตัวละครเข้าเซิร์ฟ test ก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะไป test ให้ดูกันนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พีดีด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายน้องน่ารักเวอร์